ถ้าเราได้รู้สถิติคนส่วนใหญ่ทั่วไปในโลกเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาสถิตินั้นมาปรับปรุงพัฒนาวิธีคิดในการเทรดของตัวเอง ถ้าวิธีคิดในการเทรดของเรานะครับคิดอย่างถูกต้องนะครับเราก็จะเหมือนกับว่ามีหางเสือในการเทรดแล้วก็เติบโตได้ในระยะยาวนะครับจากข้อมูลของคนส่วนใหญ่ ถ้าคนส่วนใหญ่เทรดยังไงเราก็แค่ทำตรงข้ามกันง่ายๆแค่นี้เลยนะครับก็จะเป็นงานวิจัยของโบรกเกอร์ FXCM ที่เปิดเผยมาว่าถ้าคุณไม่อยากเทรดขาดทุนจงรู้ สอง ข้อนี้ โอเค มันคืออะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะ ตามเข้ามาที่หน้าจอ ก็จะเป็นข้อมูลที่โบรกเกอร์ FXCM เขาได้รวบรวมมานะครับ จากบัญชีของลูกค้าของโบรกเกอร์เขานั่นแหละนะครับ เอาบัญชีของลูกค้าเนี่ยมาดูสถิติในการเทรดซิว่ามันเป็นยังไง ผมจะมานั่งแกะสถิติ แล้วก็เอามาไขเป็นแนวทางในการเทรดที่จะสามารถเอาชนะตลาดได้ในอนาคต เป็นข้อมูลสถิติจาก สอง ล้านบัญชีนะครับ สอง ล้านบัญชีเทรดของ FXCM ก็จะเป็นตารางของ percent of winning and losing trade นะครับ ปิดสถานะเป็นกำไรหรือขาดทุน โดยที่ตำแหน่งสีฟ้าอ่อนนะครับ คือเป็นตำแหน่งของค่าเฉลี่ยของคนที่ปิดสถานะเป็นกำไรนะ เป็น winning percent นะครับ เป็น winning percent แล้วก็ losing percent ก็จะเป็นสีฟ้าเข้ม ซึ่งอยากให้เรามาดูในสไลด์ถัดไปตรงนี้ครับอ่าเพื่อนๆก็จะเห็นว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือสถานปิดสถานะที่เป็นกำไรมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน สอง ล้านคนเนี่ยโดยส่วนมากแล้วเนี่ยสามารถปิดสถานะในการเทรดเป็นกำไรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคน คือมี winning ratio เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนล่ะนะครับ โดยเฉพาะในคู่เงินของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อ่ะเพื่อนๆจะเห็นว่าสามารถที่จะปิดสถานะเป็นกำไรได้ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เป็นประมาณ หกสิบ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะโดยเฉพาะตรงกลางตำแหน่งนี้นะ เห็นไหมค่อนข้างสูงกว่าชาวบ้านเขาเลยในสำหรับตัวของ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี รองลงมาก็คือ อี ยู อาร์ จี บี พี นะครับ สามารถปิดสถานะเป็นกำไรได้อ่ะแต่ข้อมูลต่อมาเพื่อนๆก็จะอาจจะช็อกสักนิดนึงนะ ตกใจนิดนึง เพราะว่าในหน้าต่างเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าคนส่วนใหญ่เอ๊ะก็สามารถที่จะเอาทำกำไรได้นี่นา ปิดสถานะเป็นกำไรได้นี่นานะครับ แต่ทำไมนะครับการเทรด Forex มันจึงเทรดยากจัง อ่ะ เรามาดูต่อ อันเนี้ยจะเป็นข้อมูล average profit and loss per winning and losing trade ก็คือในขณะที่เรานะชนะ เราชนะกี่ pip โดยเฉลี่ย อ่ะ แล้วถ้าเราแพ้ล่ะ เราแพ้เฉลี่ยแล้วแพ้กี่ pip นั่นแหละครับ คือตารางที่มาสรุปตรงนี้ เราสมมุติซูมไปที่ตรง อี ยู อาร์ ยู เอส ดี อย่างเดียว จะเห็นว่าค่าเฉลี่ยในการปิดสถานะที่ทำกำไรได้เนี่ย สี่สิบแปด pip หรือ สี่ร้อยแปดสิบ point แต่ในขณะที่ตัวการปิดสถานะที่ขาดทุนเนี่ยโดยเฉลี่ยแล้วนะครับ จะเฉลี่ยอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ point หรือว่า แปดสิบสาม pip ก็จะเห็นเลยชัดๆเลยนะครับว่าเราจะดูแค่ winning ratio อย่างเดียวไม่ได้นี่หว่าแม้ winning ratio นะครับจะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม ในขณะที่คุณขาดทุนขาดทุนโดยเฉลี่ยครั้งละ แปดสิบสาม pip แต่ตอนที่ชนะชนะครั้งละ สี่สิบแปด pip winning ratio เพียงแค่ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จึงไม่เพียงพอนั่นเอง แล้วเราดูคู่เงินอื่นๆเห็นไหมครับการปิดสถานะตอนที่แพ้เนี่ยจะเห็นว่าปิดสถานะแพ้เนี่ยเฉลี่ยเนี่ยมากกว่าทุกครั้งเลยเห็นไหมมากกว่าตอนปิดสถานะเฉลี่ยที่กำไร นั่นแหละครับจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยังขาดทุนอยู่พอเห็นภาพรวมไหมครับโอเคเดี๋ยวกลับมาที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันที่ตรงนี้ วิธีการที่ดีที่สุดนะครับไม่จำเป็นจะต้องวิ่งหาเทคนิคที่ทำกำไรที่แม่นยำที่สุดที่ไม่มีวันแพ้ตลาดนะครับวิธีการที่ดีที่สุดเลยนะครับในการเทรดคือทำตรงข้ามกับไปข้อมูลด้านหลัง อ่านะครับทำตรงกันข้ามกับไปข้อมูลด้านหลังซึ่งมันก็มีคนมาทำมาแล้วนะครับคนที่เราเห็นได้ชัดเลยที่ทำเป็นตัวอย่างในเรื่องนี้ได้ชัดที่สุดเลยนั่นคือใครรู้ไหมครับคือโบรกเกอร์ อ่าใช่ไหมคือโบรกเกอร์โบรกเกอร์เนี่ยคือทำในสิ่งตรงข้ามกับเทรดเดอร์ส่วนใหญ่นะครับก็คือเขารับเทรดตรงข้ามกับคุณนั่นแหละแล้วเกิดอะไรขึ้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโบรกเกอร์สามารถทำกำไรได้ในขณะที่เทรดเดอร์รายย่อยอย่างเรานะครับล้วนขาดทุนโดยที่โบรกเกอร์ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยนะโบรกเกอร์แค่อยู่เฉยๆแล้วก็เล่นตรงข้ามกับเรา นะครับเพราะงั้นไอ้สิ่งที่ ทำให้เราขาดทุนจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของเทคนิคไม่ดีนะครับ มันเป็นเรื่องของจิตใจของเราเองนะครับอยู่ที่ mindset อยู่ในหัวของเรานี่เองนะครับอยู่ที่หัวของเรานี่เองทำในสิ่งที่ตรงข้ามกันเวลาที่เราทำกำไรได้ทำยังไงครับทำในสิ่งตรงข้ามกันก็คือทนถือให้เหมือนกับตอนทนขาดทุนได้ นะครับทนถือกำไรให้เหมือนตอนที่เราทนขาดทุนได้ แต่ตอนที่ขาดทุนทำไงครับ อย่าไปทนนะครับให้รีบตัดขาดทุนออกมาเหมือนตอนที่เราอยากรีบตัดขาดทุนตัดกำไรออกมานั่นแหละนะครับพอเห็นกำไรมันวิ่งไปใจมันสั่นมันทนไม่ได้อยากจะปิดเอากำไรกลัวจะไม่ได้อะไรเลยนะครับให้เราคิดแบบนั้น กับตอนที่เรากำลังขาดทุนอยู่กับตอนที่เราวิ่งผิดทางอยู่นะครับ แต่ตอนที่กำไรนะครับให้เราทนถือเอาไว้เหมือนกับตอนที่เราทนถือลอสเอาไว้แล้วรอให้มันกลับมา <laughs> นะครับให้เราคิดตรงข้ามกันแค่นี้ แค่เพียงแนวคิดตรงนี้เชื่อไหมครับมันทำให้การเทรดของผมเนี่ยเติบโตขึ้นแล้วก็สามารถที่เอาชนะตลาดได้แค่ พลิกความคิดแค่นั้นเองเพราะฉะนั้น ถ้าในวันนี้เพื่อนๆทางบ้านที่ฟังนะครับที่ฟังผมอยู่ในคลิปนี้เนี่ย มีระบบเทรดของตัวเองอยู่แล้วเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับมีระบบเทรดยิ่งดีเลย เพียงแค่อะไรเพียงแค่คุณนำระบบเทรดเดิมแบบเดิมนี่แหละเทรดตรงกันข้ามกันนะครับคิดและเทรดตรงกันข้ามกันในแบบนี้ เท่านี้ครับ ผลลัพธ์ในการเทรดระยะยาวของเพื่อนๆก็จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าในตลาด Forex หรือทุกตลาดเนี่ยเขาดีไซน์ winning ratio ออกมานะครับ มันจะมีช่วงเวลาที่ตลาดเนี่ยให้กำไร เขาจะดีไซน์ win ออกมาเนี่ยทุกๆระบบเทรดเนี่ยมันจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิดๆ อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิดทุกระบบ ไม่ว่าคุณจะเทรดแบบไหนก็ตาม สมมุติว่าถ้าเราเอา อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เอา อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง เลย สมมุติตั้ง take profit ไว้ที่ ห้าร้อย point stop loss ที่ ห้าร้อย point นะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง เขาจะดีไซน์มาให้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ โดยเฉลี่ย นะครับ เมื่อเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับ เมื่อตลาดมันดีไซน์มาเป็นแบบนี้ ทำไมตลาดมันดีไซน์มาเป็น จริงๆตลาดไม่ได้ดีไซน์นะครับ จริงๆแล้วมันคือคนทั้งโลกเนี่ยมันแข่งกัน เมื่อคนทั้งโลกมันแข่งกัน เมื่อมีการแข่งกัน มีคนชนะก็ต้องมีคนแพ้ มันก็ไม่มีใครที่ชนะได้ตลอด แล้วก็แพ้ไปตลอดนะครับ คนที่แพ้สักวันหนึ่งก็ต้องกลับมาเป็นผู้ชนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลค่าเฉลี่ยออกมาเนี่ยมันจึงเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่ว่าคุณจะเทรดระบบเอ่อ sideway ไม่ว่าคุณจะเทรดระบบ trend following นะครับ มันจะดีไซน์มาเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ แต่คนที่สามารถที่จะทำกำไรได้เป็น top สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนี้นะครับ เป็น top สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกนี้ได้เนี่ยก็คือจะต้องคิดต่างจากคนทั่วไป นั่นก็คือในขณะที่ตอนทำกำไรได้ จะต้องทนถือกำไรไว้นะครับ เพราะว่านั่นคือในช่วงจังหวะเวลาที่เขามีความได้เปรียบสูงสุด ทนถือกำไร มีแต้มต่อ ต้องทนถือกำไรนะครับ แต่ตอนที่ขาดทุนต้องรีบตัด นะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคนส่วนใหญ่ ในเมื่อตลาดเนี่ยมันไม่สามารถ generate win ให้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องไปพูดถึงไอ้พวก winning เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันทำได้ยังไงนะ ไอ้พวกนั้นน่ะมันไม่มี stop loss นะครับ ไม่ต้องไปสนใจ ไม่มี stop loss เนี่ยนั่นหมายความว่าคุณเทรดไป ในหนึ่งปี สมมุติในหนึ่งทั้งหนึ่งปีเนี่ยคุณกำไรทุกไม้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณเข้าพันไม้กำไรพันไม้ แต่ขอแค่มีวันเดียวคุณพลาดขึ้นมา คุณก็ล้างพอร์ตเลยนะครับ คุณก็ล้างไอ้กำไรที่ทำมาหายหมด เพราะงั้นมันมีความมั่นคงแบบนั้นนะครับ เราไม่เอา เราเอาแบบที่เป็นไปได้และยั่งยืนจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสและพัฒนาจริงๆเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของปัจจัยภายใน เรื่องของอารมณ์นะครับ emotion skill นั่นเอง สิ่งที่เราต้องปรับปรุงพัฒนา เพราะไอ้เรื่องของปัจจัยภายนอก เรื่องของ technical analysis เรื่องของสภาพตลาด เรื่องของ fundamental analysis นะครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมอะไรมันได้ ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามเหตุและผล ไปตามปัจจัยของมัน และก็ไม่มีใครสามารถไปรู้คาดการณ์ได้ล่วงหน้า นะครับ แต่สิ่งที่เราทำได้เลยนะตอนนี้และสามารถประสบความสำเร็จได้เลยเนี่ยคือ emotion skill ในการที่มี mindset ที่ถูกต้องในการเทรดนะครับ และเชื่อไหมครับว่าไอ้สิ่งที่ผมสอนไป ในข้อมูลตรงนี้เนี่ยผมก็นำไปสอนกับลูกศิษย์นะครับให้มาเทรดแบบสไตล์นี้สไตล์แบบมี risk reward ที่ได้เปรียบตลาด นะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตในการเทรดได้ดีขึ้นนะครับเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีรีวิวเยอะมากๆในการที่เรียนตรงนี้ไปเรียนแนวคิดในการเทรดตรงนี้ไป นะครับโอเค และช่วงสุดท้ายนะ ถ้าใครนะครับที่สนใจในคอร์สของ Hero Level Hero Level เนี่ยคืออะไร Hero Level คือคอร์สสอนเทรดสั้นแบบง่ายๆ เทรดสั้นเนี่ยแต่ก็มี อาร์ อาร์ สูงนะ อาร์ อาร์ ดี นะครับหนึ่งต่อหนึ่งขึ้น เทรดสั้นแล้วว่าเป็นระบบเทรดที่ออกแบบมาให้ง่ายนะครับ ใครก็ตามที่ใช้ระบบเทรดที่ง่ายจะเทรดได้นานและก็เทรดยืนระยะได้อ่านั่นจึงเป็นเหตุผลและปัจจัยหลักเลยที่คนที่อยากจะมี trading plan ดีๆ อยากจะมีระบบเทรดดีๆเนี่ยจะต้องมีตัวนี้ก่อนนะครับ จะต้องมีระบบเทรดที่สามารถหาจุดเข้าได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องวิเคราะห์เยอะก่อน นั่นคือก้าวแรกเลยที่จะทำให้เราเริ่มทำกำไรจาก Forex ได้ เริ่มต้นเนี่ยเราปู mindset มาให้ถูกต้องก่อน ปู emotion skill มาให้ถูกต้องก่อนนะครับ แล้วเราก็ใส่เรื่องของ technical analysis เข้าไป ซึ่งเป็น technical analysis ที่ง่ายในการเข้าซื้อขาย จึงทำให้เราเทรดได้ระยะยาว เทรดแล้วสนุกนะครับ เทรดแล้วไม่เครียด ไม่ต้องเฝ้ากราฟ set and forget ได้เลยนะครับ ก็เทรดแล้วก็ลืมเลย อย่างผมเนี่ยเทรดวันละครั้งวันละ สิบห้านาที ยี่สิบ นาทีจบแล้วนะครับ แล้วก็ใช้เป็นระบบเทรดที่ออกแบบมาบนพื้นฐานของกฎบนกฎนี้ที่ผมว่านะครับ บนกฎในการเทรดที่ถูกต้อง ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ทักเข้ามาใน inbox เพื่อขอรายละเอียดได้นะครับ เราก็จะมี detail ให้แล้วเดือนนี้แล้วก็จัดโปรโมชั่นด้วยสำหรับคอร์ส Hero Level สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ